เอานะโอมาเฮ้ยาวัาวบบัดสินี่วัวัเยนี้รึว่ากลัร่อนรอมัไม่ไม่ต้องกลัวนะครับกมับดุสไหนเนี่โอมาบุบี้ยีเก่งมากลกูลกรอบนี้ไม่กลัวรอบนี้ผมไม่กลัว รอขึ้นลิฟต์ก่อนนะคะอ,<ป>อ้าวผมกลัวรอบนี้ขึ้นลิฟต์ผมกลัว,ลวนนขึ้นลิฟต์ผมกลัวนะลูกออกมาอยู่ชั้นสานมาน,รรนะคะ สองคแท็กติสตอนพักเตี่งเตลมเดลมเดลิจำห้องมาได้ไหมไ

ไม่ต้องไปสำรวจห้องนะมาต้องมาเออทัดเบสต์้อยายเฝ้าเรอนแฮปเฝาเรือนเอละเนือเนือวเดฉันได้ที่นนไ่ได้เะวาดทนี่เ Lom, kijk, lom, en dan ook niet uit Ik kan niet meer. kan niet meer. Ik kan niet meer. Ik kan niet meer. Ik Ik kan niet meer. Ik kan Kijk, wil jij eten? Oh yeah. mm -hmm. ja. Drie. Eén, twee, drie. Drie? Ja. Mijn god. Jongens, Maar ik eh, uh, met de koffie, ja? Ja. And yeah. then ทาอินเดซาอยากอยากเล่กันปุ๊บปุ๊บว่าเาเดิ่นไป e ่นราไเนลปเล่นทำกาแฟให้คุณยายก่อนนะจ๊ะทุกคนกลับแล้วนะครทุกคนออเดอร์ฟันบอบบี้ละมานฟันบอบบี้ จะกลับแล้วเยี่ยมคุณยายสองชั่วโมงเราก็กลับนะคะทุกคนเนอะมาโอเคแล้ลูกเอ่อวัชตัสโอเดอดิสอ๊อกเนมทัสหอบกันไปหอบกันมาพี่น้องเลยก็มาเข้ามาแฮมเมอร์บอบี้ก็มา ไปเหรออยู่กับมาม่าเหรอเอ้ยอยู่กับโอ้มาเหรอไโอ